กราบสวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม เอ่อ เล่นเกมเนี้ย Minecraft No Internet พวกผมก็สร้างบ้านอะไรเรียบร้อยนะครับ วันนี้ก็แบบชิลๆ ไม่ได้สร้างอะไรมาก ตับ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 ไม่ครับก็ได้อยู่นะ เออ เฮ้ยนะผมสร้างหลุมไว้หลุมอะไรก็ไม่รู้อ่ะเฮ้ย เฮ้ยเราลองแบบอะไรนะ อย่างเงี้ยเด้อ แบบ สร้างเป็นอุโมงค์ใหญ่ๆใหญ่ๆอ่ะ แล้วก็มีทางรถไฟอุ้ยลืมไป ในอินเทอร์เน็ตก็ไม่มีอุ้ยเจอถ่าน ขอโทษนะ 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 คุณทาน ไม่เป็นไร ปั๊บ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  ปั๊บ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  ปั๊บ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 เราลอง spawn ตัวนี้ดูนั่นนั่นนั่น spawn รัวๆเลย Oh my gosh ฮัลโหลอะไรเนี่ย โอ้ไม่เอาแล้ว โอ้น่ารำคาญ น่ารำคาญสุดๆแป๊บนึงนะครับทุกคนแป๊บนึงแป๊บนึง จุ๊บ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 เราควร จุ๊บ เรียบร้อย โอเค พร้อมลุยต่อนะครับ พวกเราขอเคลียร์ตรงนี้ก่อนนะ เราจะทำให้แบบพื้นที่เรียบๆ อุ๊ย โทษนะฮะกล้องสั่น อืมใช้ได้อยู่นะ แบบ เราก็แบบเออยังไงนะ แล้วก็ไม่ค่อยได้แบบเล่นๆอ่ะโอ้ยตายแล้ว เราออกจากเกมแบบมันก็หาย แน่ๆเลยล่ะครับทุกคน เข้ามาถึงทุกวันนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ กดไลค์กด sub กด sub กด sub ไปถึงหนึ่งร้อย Subscriber ให้ได้เลยนะครับทุกคน ขอกำลังใจอ่ะเอาทุกคน ขอกำลังใจอ่ะฟูอ่ะ ดูบ้านผมครับ นี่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  บ้านผมบ้านผม บ้านผมสวยไหม สวยแหละทำมาขนาดนี้แล้ว แต่ทำยากอะทำยากมือใหม่อะ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะไม่ โอ้โหไม่ อืมมันมีอยู่แค่นี้จริงดิ โอ้ยควบคุมบ้านเนี่ยควบคุมยากมากเนี่ยต้องใช้เมาส์เนี่ย โอ้ย ตายแล้ว จุบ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  โอ้ย เฮ้ยแต่โล่งมากเลยอ่ะ ดูนะครับทุกคน คิดว่าเราจะสร้างอะไรดีนะ โอเคนะครับทุกคนนั้นขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ใครที่ดูถึงทุกวันนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับวันนี้ก็ขอกลับลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ